อะไรเดินพอเต้นโชว์มีเต้นโชว์ต้องเต้นโชว์ทุกที่ไม่มีเพลงนะคะตอนนี้ไม่ม enfin ีเพลงแต่ก็สามารถเต้นได้อ่าไปต่อค่ะพี่เคนน้องเคนเป็นเด็กตลก วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะเฮ้ยเสียงใครเนี่ยเฮ้ยนี่เรากำลังอยู่บนรถนะคะสสสสอยากรู้จังว่าเรากำลังจะไปไหนกันตลาดน้ำคลองสนามชัยคลองสนามชัยอยู่ที่ไหนอะครับเพราะใครกำลังขับไปให้ดูนะอยู่ที่ซอยอะไรยังไม่รู้ซอยวัดพัน ลอยวันพันท้ายนะครับแล้ววันนี้เคนกะว่าจะไปทําอะไรที่ตลาดน้ําคลองสนามชชยบ้างละครับไปกินไอติมไปกินไอติมโบราณของโปรดเลยเหรอใช่ครับแล้วมันมีของโปรดอีกอย่างหนึ่งนะแม่จำได้ไม่คืออะไรทช่บอกได้ที่คนขายเป็นลุงผู้ชายผัดไทยผัดไทย ้าปากซอยนะคะก็จะเป็นวัดพันท้ายน,นรสิงห์เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยตรงเข้าไปน่าจะสักประมาณกี่ร้อยเมตรนะพ่อร้อยเมตรอะไรเป็นโลฮะ,ะด้านหน้ามีอะไรครับน้าปากซอยตรงนี้นะก็จะมีร้านขายต้นไม้เยอะแยะเลยแล้วก็มีปูนไหมครับโอ้โหม,มีปูนปั้นอ่ะดูฝั่งนี้ก่อน ก็เป็นร้านขายต้นไม้นะคะแล้วก็ของประดับตกแต่งต่างๆรวไมไปถึงดินปุ๋ยอิฐอ่าถึงแล้วก่อนเข้าตลาดน้ำต้องทำไงก่อนครับใส่อะไร<ม>ครับสใส่แมสนะครับนำไปเลยค่ะพี่เคนอ่าถางเขาเขาก็มีการอาเขามีการจัดซูมไใ,ให้ถ่ายรูปด้วยนะ รุนาใส่แมสก่อนเข้าตลาดนะคะพ่อการใส่แมสไหมไม่ไีใส่แมสไหมใส่แล้วลูกยังไม่ใสใส่แล้วอ่าเข้ามานะคะก็จะเจอโซนของขายเสื้อผ้าแล้วก็ซุ้มสกัดเด็กโอ้ยมันก็คือซุ้มของของเล่นนี่เองมม <laughs> พี่เีก็นนก็ยืนเลยเลือกใหญ่เลย มีอะไรบ้างครับเนี่ยมีของเล่นแบบสมัยโบราณบันไดงูเกมเอ้ยตกแต่งเสื้อผ้าตุ๊กตากระดาษสมัยแม่เล่นแบบนี้นี่แหละยากไงแล้วก็ขนมโบราณโอ้ยลอนลิปองเที่ยวยักษ์ไงนี่ไงช็อกโกแลตลูกบอลไอ้แบบนี้ไม่รู้เด็กจะเลอก็กหอยปูปลานี่กุ้งหอยปูปลาแม่บีกุ้งหอยปูปลาแม่บี ครับเที่ยวเด็กกล้าแล้วอุ้ยร้านนี้มีขายหรอมีไง่อ๋โอ๊ยงั้นเราจาไว้นะเอานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับนะขากลับอ่าขากลับมาแม่ซื้อเรามาซื้อกันก่อนนะเลยขากลับลูกขากลับเราจะให้พิงค์ผ่้ยได้อะไรนะให้พิงค์ผ่ากุ้ยเฮ้ยมีอะไรเตัวร้านนี้เคยกินประจำร้านนี้เคยกินแล้วขายอะไรครับ ใครล้ครับบิงส์บิงซูไปต่อแล้วหอก็มีน้ำมะพร้าวนะคะมีไข่กระท้าด um oh, okay. th ้วยขนมไทยร้านไข่ผลไม้ก็มีคล้ายข้าวไข่เจียวหมูสเต็กอ่ ผล,ลไม้ที่นี่ก็คุณภาพค่อนข้างดีเลยนะคะอัมมามาก็อัม,มาก็ซื้อบ่อยนี่ร้านไก่ทอดร้านนี้เพราะกันชอบ,ชอบตามสติ๊ไก่ทอดอร่อยมากไก่ไปชิ้นหนึ่งอ่ะพอซื้อเลยไก่ชิ้นหนึ่งเป็นไงบ้างไก่ทอดร้านนี้ครับเยี่มยมเลยใช่ไหมหนะังไก่ไปไงกรอบสุดๆเลยปะไก่ครับแล้วก็ร้านนี้อะไร อกงก็เคยมาซื้อแล้วนะคะอากงเคยซื้อร้านนี้ไปแล้วครับอากงซื้ออะไรไปครับจำได้ไหมซื้อ้านนี้อ๋อซื้อกระเป๋าตังค์สีอะไรสีบราวน์อ๋อดากบราวน์อ๋อสีสีแบล็ด้วยอรมากพ่อได้มาแล้วนะคะไข่ทอดกับข้าวเหนียวด้วยกี่บาทสามสิบห้บาทเองครับ ไอติมโบราณเลยอะครับเดี๋ยวกัอนซิข้าวสารก็มีขายนะคะอะแตงโมเมลอนเอยมเมลอนนะมเมลอนปัน้นร้านนี้ก็อร่อยใช้ได้ผัดกะเพราทาดโอ้โหร้านประจำเลยร้านนี้ร้านประจำ ร้านกระเพราทานอ้าวผัดไทยร้านประจำของพี่เคนร้านนี้นะครับคุณลุงไม่สบายร้านผัดไทยแม่ฉลวยสูตรโบราณรสเด็ดวันนี้ปิดซะแล้วพี่เคนอดกินร้านไข่กุ้งเผาโอ้โหกุ้งเผาเปลาเผาร้านไข่ข้าวโพดนะครับร้านไข่ข้าวโพดไม่นหอมมาก มันหอมมากเลยพี่เคนบอ๋อหอร้านกาแฟก็มีนะกาแฟสดนนนร้านกาแฟสดนะคะอ๋อผักก็มีขายพื้อผักสวนครัวตะไครพริกขี้หนูกล้วยอ๋อแต่ก็ร้านนี้นะ่ากินมากเลย ร้านขนมหวานที่พ่อการชอบซื้อ,ขน,อ,อขนมไทยหม้ออ้ยมาขนมไทยหม้อแอดนะคะได้ครับพอซื้ออะไรบ้างเนี่ยขนมกล้วยฟักทองขนมใส่ไส้ตามเค่นั้นนี่นะครับอ่าได้ครับพอซื้อแล้วอนะันนี้คือร้านไอติวโอ้ยร้านนี้แหละร้านของแคนเขาแหละไหนไหนไหน อันนี้คือไอติมอะไรครับไอติมโบราณเขาเรียกว่าไอติมหลอไอติมหลอดแล้วเราก็เลือกไส้ไง้สีรสชาติได้ไหมครับได้ค่ะี่เอาตนี้ไว้ทำอะไรครับตัวนี้บาทให้งอ๋อมีมีมมันมันมมกมันจะได้แต่นได้้ก็ก็คือเขามีเกมด้วยกิมมิคของที่ร้าน เหมือนตอนเราซื้อไอ้โรตีสายใหม่สมัยก่อนเด็กเราก็จะมีอย่างเงี้ยไอ้เครื่องอย่างเงี้ยคือเหมือนให้ลุ้นน่ะจะได้ลุ้นว่าหยอดเหรียญเท่าได้สิบบาทหนูจอดไปแล้วก็จะมีเสียงเพลงแล้วหนูก็ค่อยกดกดลงกดแรงแรงเอาไปบ้าเอาละโอ้ยมันเลขอะไรกันแน่สามไม้โอ้ยวิกเคนเลยได้สามไม้เลยค่ะ เขาปกติ10บาทก็จะได้2องไม้อยู่แล้วนะคะสไปร์สสไปร์โอเคค่ะสไปร์ไม่มีครับสไปร์ไม่มีครับฟ้าฟ้าฟาหนึ่งโคกสองไอติมการ์ดก็คือเขาข้างในเขาจะใส่เกลือใช่ไหมครับเกลือมีน้ำแข็งและเวลาคนๆน่ะมันก็ทำให้ไอติมมันแข็งขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะังก อันนี้แล้วแอสไปร์กานโกรธโคกไม่ใช่แอสไพร์ใช่ครับใรสชาติเป็นไงคะับอื้อื้ไม่สนใจไกลเลยได้ปุ๊บก็กินใหญ่เลยแล,แล้วเดินไปดูต่อให้หน่อยหรือเปล่าไปต่อ Do you wanna know? Well, I think thinking about you. And I think I have to listen. Cause The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. follow far your Doesn't how heart matter ตลาดน้ำคลองสนามใช้นี่ตรงนี้สุดทางอ่าสุดทางตลาดนี้มีก๋วยเตี๋ยวหน้าหวานนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบต้ยมยำสไตล์สุโขทยัยอร่อยมากแม่ก็ชอบร้านนี้เหมือนกันสรสชาติจานหนึ่มากึส่วนด้านขวานี้เป็นอ่าดริป เขาเฝอคงชอบมากินชอบมากินถ่ายรูปกับวิวดีๆนะคะหอหดิบริมน,น้ำมีแบบที่นั่งค่อยขาด้วยตอนนี้พ่อกับพี่เคนไปนั่งตรงนี้ซะแล้วสุดทางก็จะเป็นมุมไว้ถ่ายรูปนะคะมานั่งกินกันเฉยเลยพ่อลูกสองคนนี้อากาศดีไหมคะพี่เคนวันนี้ เย็นนะอ่เย็นนะแม่รู้สึกว่าเย็นเย็นนะเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนนี้สบายมากเลยนะครับแล้วที่เนี่ยเขาหลังคาโล่งนะพ่อเดี๋ยวแม่จะหันมาให้ดูหลังคาเขาโล่งแล้วเป็นหลังคามุงจากไม่ร้อนเลยอากาศปลอดโปร่งมากโชว์หมดไปแล้วแท่งหนึ่ง เด็กินเสร็จแล้วไปหาที่ล้างมือนะครับอ่าที่นี่นะคะก็มีบริการอ่างล้างมือด้วยใครทานอะไรแล้วก็สามารถมาแวะล้างมือตรงนี้ได้พี่เพนมาเลยครับกินหมดยังครับโอโหดูถ้ากินพิสนานมากอะไรของเนี้ยฮ นี่โซนนี้เป็นโซนนั่งไยขาดูชมวินะคะมาะี่ะี่ค่มที่นี่ก็ อะไรเด้อเขาขอเต้นโชว์เต้นโชว์ต้องเต้นโชว์ทุกทีไม่มีเพลงนะคะตอนนี้ไม่มีเพลงแต่ก็สามารถเต้นได้อ่าไปต่อค่ะพี่แคน ที่นั่งสำหรับคนนั่งทานที่นี่ก็มีค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะมีเออจ้าหน้าที่คอยมาเก็บอาหารทำความสะอาดให้เราด้วยนะคะบางร้านนะถ้าเกิดคิวรอนานเขาก็จะมาส่งให้ถึงโต๊ะกันเลย แล้วก็ีลิ้นะแล้ก็ยังมีขนมอเพื่อที่รสชาติดีอ่อยใครเคยชาก็กีเถ้าเราถูกใจเราก็ยังไงพี่เคนใส่ชกนฉลใส่ในกล่องได้เลยครับหลาหลายอย่างขนมนะฮะอ่อลใส่กล่องไยแล้วเขินนิดๆตอนนี้เขาขายอะไรเนี่ย ขาถ่ายอาหารปลาด้วยตรงไหน,นท,ที่ให้อาหารปลาอยู่ตรงไหน,นยังยังเดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อนนี่พาแม่ไปดูฝั่งตรงข้ามนี้หน่อยเราเคยไปฝั่งตรงข้ามใช่ไหมโน่ๆๆๆน่นหลังคาสีส้มๆแดงๆไกล ตรงนั้นมันคือที่ของอะไรที่ของวัดใช่ไหมแล้วก็เป็นที่ให้อาหารปลาด้วยก็ถ้ามีเด็กๆมานะคะก็สามารถพาไปให้อาหารปลาฝั่งนู้นกันได้เขามีอาหารปลามีขนมปังขายฝั่งนู้นด้วยนะคะแล้วก็ปลายเยอะมากจะไปไหนต่อครับไปซื้อเคี่ยวจะ <c oughs> <ๆ>ไปซื้อเคี่ยวที่ไหนขายของเล่นใช่ไหมครับใช่ครับไปเลยครับจะใส่ไปให้พิงคาดู ว่าเค็นคือแด,ด็กค a ูร่าแดกค่าไปเลยถึงแล้วร้านขายของเล่นไหนจะซื้ออะไรเคี้ยวแด็กคลูร่าเอาสีอะไรเลือกก่อนครับอันตรงนอาสีน้ำเงินนะครับโอ้โหมันต้องใช้แรงเยอะขนาดนั้นอ่ะเราอ่านตัวเลขดูซิว่าเขาขายราคากี่บาท สิบบาทสิบบาทมีตังก์เปล่าแม่บีมีฮะแต่ว่าเชนไม่มีเพราะว่าเชนเป็นเด็กอยู่อสิบบาทมี่คนขายอยู่ไหนอฮะเอ้าเฮ้ยมีคนขายหรือเปล่าชำระด้านนี้ได้อ๋อชำระด้านนี้ครับชำระที่ร้านบิงซูก่อนครับอ่าจ่ายตังค์ครับ อิ่มด้วยไหมครับอิ่มด้วยไหมครับวันนี้อิ่มหรือยังครับอิ่มครับวันนี้อ่ะไปต่อใส่หรอใครลูกจะไม่อะไรเลยหรอกพี่ก่อนใส่นี่เราควรจะทำความสะอาดก่อนนะครับเดี๋ยวว่าไม่เป็นไร เราไปหาที่ล้างดีไหมที่ล้างมือแล้วใช่ที่ล้างมือแหละป่ะเอาไปล้างก่อนนะคะก่อนที่จะเอาของเล่นใส่ปาก นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเปิดน้ำเยอะๆหน่อยกระทูงนะครับทั้นตลาดน้ของเราก็จัดทุกปีนะครับห้างตรงที่มันเป็นช่องใส่ฟันด้านในอะเราเราลองจับสีนึ่งเงินครับเฮ้ยชนะกลัวหรือเปล่าเนี่ยชะาด๊ามป้าหน้ากุดชั้นเด็กคิวลา ตอนนี้น้องเพนได้แปลงร่างเป็นแรคคิวล่าแล้วนะคะไอ้นากลัวจังขอดูมือด้วยโอ้โหแต่กั้ชายอะไรมีเล็บยาวขนาดนี้เนี่ยสนุกไหมสนุกไหมครับมาที่นี่ สนุกนะครับมีเด็กมาที่ร้านขายกาแฟซะแล้วสั่งอะไรคะพี่เพนโกโก้ครับฮะโกโก้โกโก้เหรอสั่งหรือยังครับส, uh huh. สั่งแล้วค่ะสั่งแล้วเหรอแล้วมีตังค์ป่ะเนี่ยไม่มีให้แม่บิจายนะเฮ้ยเฮ้ยให้แม่บิจายเฉยเลยเพราะว่าแม่บีมีตังค์เพราะว่าแม่บีโตแล้วแม่แม่บีโตแล้วทำงานแล้วมีตังค์แล้วนะค่ะแล้วเคนอะ ยังเป็นเด็กอยู่ How is it? It's yummy. It's yummy. Sweet. Yes. Yes. ไม,มไม่มีครับไหนพวกว่าเมลอนไงไปซื้อเมลอนปั่นกันโอเคพาไปได้ไหมครับร้านเมลอนปั่นอยู่ไหน ไม่รู้เจอน้อ,อ,องหมาอาา่าสั่งให้หน่อยครับเมลอนหวานน้อยหนึ่งครัาบเมลอนหวานน้อยหนึ่งครับเขียนหวานน้อยหนึ่งที่เขียนสั่งให้แม่แล้วเรียบร้อยขอบคุณค่ะอารับด้วยสิครับ,บ,แบแม่แห่ไม่ยอมรับให้แม่เลยขอบคุณค่ะ โอ้ยแพ็กเกจน่ารักจังจิ้วจเดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะครับบ๊ายบายแล้วพี่เอยมานั่งรออะไรตรงนี้อะดุร้อรถฮะร้อรถเหรอมายังอ่ะยังนะตลาดน้ำคลองสนามชัยนะคะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ 9้าโมงช้าจนถึง4ี่โมงเย็นอ่าใครสนใจนะคะก็แวะมาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวชมกันได้นะคะวันนี้น้องเคนไปก่อนแล้วนะ